ไป พร้อมยัง
พร้อม
ไป เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวก่อนวันนี้ หาอะไรกินหน่อยโอ้โหกับข้าวที่บ้านไม่มีเลย หมด วันนี้เอาน้องเวสป้ามา ไปด้วยกันไหมทุกคน โอ้โห ฝนไม่ตกเป็นโชคของเบียร์ <laughs> ไป พร้อมยัง
พร้อม
ไป เฮ้ย ได้ข้าวเว้ย ฮะ ไปเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ ไปซื้อข้าว กินเต็มเลย โยก
ลุย
จะกินอะไรอ่ะ
ไป ซื้อโจ๊ก
ไปร้านแกงถุงร้านแกงถุงอร่อย
โอเค
ไหนอ่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าหมดหรือยัง โอ้หมดแล้วต่อต่อ
ว่า
ลองกองแล้วหนึ่งรายการโลละสามสิบห้า ซื้อไปวันนั้นฉ่ำอร่อยเลยนี่ปุ๊กปัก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 ว้า ดูหน้าแม่ค้าซะก่อน <laughs> สองถุงแปดสิบบาท
อุ้ยน่ากินใช่เอาผสม ไข่นกกระทานะคะ
พี่ เอาไข่นกกระทาผสมถุงหนึ่งเรียกถ้าคนขายตกใจหมดได้อ่ะเท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบห้า
เอาไปเลย บาย
ยี่สิบห้าจ้ะ
อ้าว
ยี่สิบห้าจ้ะ ปะโถ
เอาไปเลยขอบคุณครับ อืมดูปลาดิดูปลาอืมดูแม่ค้า แม่ค้ายิ้มใหญ่เลย ดูเมนูซะก่อนกะเพราห่อยี่ห้ากับข้าวสี่สิบอร่อยไหมป้า อร่อยไหม คนขายว่าอร่อยดูดูนี่ดูดูกะเพราแต่อร่อยจริงนะเจ้านี้นี่นี่นี่ดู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 ผัดทั้งนั้นเลยกะเพราเอ่ยนี่กับข้าวถูกมากเลยดูดูดูคนขายมีความสุข <laughs> ยิ้มยื่นเลยเลย <laughs> ป้าเอากะเพราเป็นกลับบ้านหนึ่งถุงเอาผัดขิงหนึ่งถุง แล้วก็เอาคอไก่หนึ่งถุง แล้วก็เอา ผัดวุ้นเส้นอีกหนึ่งถุงหนึ่งถุงหนึ่งถุงพอเดี๋ยวกินไม่หมด หมูนะคะจ้าขอหมูนี่นี่ข้าวโพดเล็ก นี่
ข้าวโพดเล็กข้าวโพดเล็ก
มึงไปดูข้าวโพดเล็ก เอาสดไหน
นี่
เอาวันนี้พี่เอานี้ยี่สิบห้าบาท
เอานี้ มันเอ้ยเขา
ได้เหรอครับผม
หมวกหมวกหรือข้าวโพดเนี่ย
ไม่ใส่ อ๋อลาดน้ำเกลือไปเลย ดูดูดูข้าวโพด
หมวกหรือข้าวโพด
เราจะขายได้ไหมเนี่ยขายดีอยู่แล้ว
อืม อืม
โอเค มากลับบ้านกัน บ้านดีกว่า
ขออีกที บาย
แล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ภารกิจด้วยกันสำเร็จแล้วครับผม
ไหนแกง
ฮะ
ซื้อแกง
นี่แกงอยู่นี่นี่ไง อยู่ใต้เบาะนี่ไงนี่มาดูแล้วนี่เดินมานี่ ดู มันอยู่ในนี้ทุกคนนี่ไง
ลองกอง
ผลไม้ลองกองนี่อะไรโพดข้าวโพดไงที่ซื้อมาเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วก็แกงถุงเมื่อกี้ร้านป้าที่เขาขายถูกมากเลยนะเออ ถุงละสี่สิบกับข้าวส่วนราดข้าวก็ ยี่ห้า นี่ยังไม่จบ เรียบร้อย เสร็จแล้วบาย